ขายกาแฟ
คุณเด้ น้ำพญา
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาลอกคลองครับ ลอกคลองปูนครับ คลองไฟฟ้าครับ ดูดน้ำจากแม่น้ำชีครับ ตอนนี้ก็พากันมาพัฒนามา จะเอาน้ำครับ เอาน้ำใส่ข้าว ตอนนี้ข้าวก็พอใส่น้ำแล้วครับ ผู้ใดที่มีนาติดคลองก็ต้องมาซอยกันครับ มื้อนี้ก็มีเครื่องครับ เอาเครื่องมาซอยตัด เครื่องตัดหญ้าครับ คนละไม้ละมือครับ มื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่ เกือบหมดบ้านนะครับ ที่มาซอยพัฒนา ลอกคลองให้มันสะอาดครับ เพื่อน้ำจะได้ไหลสะดวก กำลัง
มันเป็นยาก เขาไปมันเป็นลง ลง ตาดู ข่อยเห็นแล้วเขา
อันนี้ก็คนหนังหนาครับ
นี่ล่ะ
เออ หนังหนาเนี่ยบ่ฮู้จักฮ้อนหรอก
โอ้ จักฮ้อนจักหนาว คนโบราณ
เออ คนโบราณ เบิ่งอะ ขาดครับ บ่ได้ใส่เสื้อครับ
สมัยใหม่แต่นิสัยโบราณอยู่นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยตีข้าว สมัยตีข้าวยังบ่ใส่เสื้อเลย แต่ก่อนนี่ลี
ก็เริ่มสิบ้อมกันเหรอดิ มันสิแล้วแล้วเนาะ จานตั้งคุณก็แล้วเร็ว แบตสิหมด อ๋อกระดอกไปได้ก็บ่ฟังกันเนาะ
ได้
เออ
อร่อยนะ
ไอ้ผู้ใดเล็บสบายมานั่งไง บักจอบตั้งกันให้ถมมีดวงมีแบ่งยังกูได้อ้อมทิศทางหมดเลยแม่
บักตัวนี้แต่สมัยพอเป็นเบาหุ่นตัวนี้
มันก็อยู่ทนแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดงานได้หอยไว้ที่เนาะ
ว่าเขาจะว่าหอยว่ามันต้องเงี้ยวๆแม่
ยัดไล่
ก็พูดเวทมา
บ้านนี้ โอ้ยบัดเก็บเห็ด นอนของกินน้ำเหมือนมือละแปด
ครับอันนี้เบิ่งห้างนกครับ โอ้มันเฮ็ดงามนี่ครับพี่น้อง ห้างนก ก็เอิ้นว่านกอิหยังนี่ ก็บ่โตมันบ่ใหญ่เห็นมันบินอยู่ว่างั้น
เดี๋ยวใส่คันนึงก็ได้
ครับนี่
ใส่คันพุ่น
อยู่เทิงต้นไม้ครับ แบบหนึ่งก็เป็น มีปากมีทอครับ มันงามเลย
วิศวะวิศวะ
ลงเฟซให้ดอก
ครับนี่เขาก็งามนะครับ ก็สูงพอเอาน้ำแหละครับ ลอกคลองแล้วก็สิเอาน้ำมาใส่ครับ นี่ก็คลองน้ำนะครับเป็นคลองปูนเนี่ยพี่น้อง คลองปูนสูบน้ำกับ ด้วยเครื่องไฟฟ้าครับ สูบน้ำซี ครับอันนี้ก็รถ ขนน้ำขนอาหารการกินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววินเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้
รถไว้ใช้บริการ ให้พี่น้องชาวบ้าน
ยุคคุณเขาเฮ็ดมาฮอดปีเดียวหน้าว่าแล้ว ก็เป็นเจริญอยู่แต่ว่าหน้าว่าเขาเฮ็ดมาแล้วจ้ะแล้วนี่ก็บ่แต่ว่าหน้าไปนี่เด้นี่น้อยๆมันก็หก
ไหนมีกาแฟนำบ่เนี่ย
กาแฟ
มีน้ำฮ้อนบ่
น้ำฮ้อนในกระติกมีอยู่น่ะ
เออครับตอนนี้ก็ ครับตอนนี้ก็มีฮอด กาแฟครับ ให้กินกับกาแฟโอวัลติน ก็นี่ก็เป็นน้ำขึ้นครับน้ำขึ้น น้ำขึ้นควมจากทางครับนี่ ลอดทางมานี่ ขึ้นเจาะ ลอดทางครับใส่ท่อครับ มาแต่ฟังทางพุ่นเลยครับ ใส่ลอด ใต้ท่อใต้ทางนี่มา โผล่ขึ้นตรงนี้ครับ ครับ แห้งหลายใช่ปะ เพิ่งตักครับ อันนี้ก็คือผู้บ่าวด้วยครับ ผู้บ่าวเล็งครับ นี่ ผู้บ่าวก็แห้งหลาย ยังบ่ทันมีครูอยู่นี่คันใคร สนใจก็ติดต่อมาเด้อนี่ เออ ครับตอนนี้ก็พักเที่ยงกินข้าวครับ พักเที่ยงกินข้าว แซ่บบ่แซ่บบ่
กินข้าวแล้วมา
เออ กินน้ำปานะบ่
เอาสีนวล ยกให้ทางกะติ
ก็นั่นแหละแต่ว่าน้องมันแหม น้องมันแหละมันเอาลูกดูบ่ สิกินน้องมันบ่ได้บ่ได้ว่าโลมัน
ก็มีความเห็นนั่นล่ะ เจ้าจะได้ที่จะไปตัด
ก็น้องมาตรงเรื่อยบ่
มีตำส้มมะฮุ่งต้มไก่ ครับก็มีหลายอย่างอยู่ครับ
เมื่อบ่ได้ทาง
ทางขาดนะ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เขาเวทีแล้ว
เอาลูกขึ้นปราศัยขอบคุณ
ปราศัยยังอยู่นี่
พี่น้อง เอาน้ำปลาบ่
ผู้ใหญ่บุญว่าจะไปเฮือนล่ะ
นี่บ่ไปแล้ว
เออไปเฮือนเลยกิน
แต่บุญนี่ตัวนี้ตั้ง
น้ำผมตักตอนนี้
ก็ยอมกินอย่าดีมาเฮ้ย
ตาผ้าหรือพ่อนาเป็น
เนี่ย
กินข้าวสร้างพอจะได้เงินนะ
มากินข้าวทางภาพมากินข้าวมาก
เชิญเชิญแซ่บกินก่อนกินก่อนไว้ให้แน่เด้อจักถ้วย
จ้าจ้าจ้า
เสามาได้ลอยคลิปแล้วนะ
อืม
มาทั่วเขาเด้อไปบ่ได้เนาะเกียต้มเนี่ยบ่ไปเขาเกียแน่ไหนล่ะพ่อใหญ่สีรู้ไหม
ต้มไก่แล้วเราไม่เห็นบ่ได้ต้มไก่เลย
ต้มไก่เนี่ยต้มไก่เขาเกีย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปบ่ได้